สวัสดีครับ วันนี้ก็จะพาไปดูวิธีการติดตั้งไม้เชิงชาย การติดตั้งไม้เชิงชายเราก็สามารถที่จะทำได้หลายแบบ ตั้งแต่แบบง่ายสุดจนไปถึงยากสุด แบบง่ายราคาก็อาจจะถูกหน่อย แต่แบบยากราคาก็จะอัพหรือว่าสูงขึ้นมาอีกนิดหนึ่งนะครับ การติดตั้งไม้เชิงชายเราสามารถที่จะทำได้3แบบ คือแบบที่1เราก็จะใช้ไม้หน้าสามเสียบเข้าไปในปลายจันทัน ใช้สกรูเกลียวปลายสว่านเจาะยึดติดกับเหล็กนะครับ แล้วก็หาแนวระดับของปลายไม้ เมื่อได้แล้วได้ระดับแล้วก็สามารถที่จะติดไม้เชิงชายได้ แบบที่2ก็คือใช้เหล็กสากเชื่อมยึดติดกับปลายเหล็กนะครับ ปลายเหล็กของจันทันตัวนั้นเมื่อหาระดับแนวได้ ก็สามารถที่จะติดไม้เชิงชายได้ คือ2แบบนี้คือแบบง่าย ราคาก็จะถูกนิดหนึ่ง เมื่อติดออกมางานก็พอดูได้ แบบที่3ตัวนี้คือแบบโครงสร้างบันไดลิงนะครับ เป็นแบบที่ยากแล้วก็ราคาก็อาจจะอัพหรือว่าแพงขึ้นมาอีกนิดหนึ่งนะครับ แต่งานออกมาก็ดูดีสวยงามแข็งแรง เป็นแบบที่เรากำลังจะพูดถึงในวันนี้นะครับ สภาพหน้างานก็จะเป็นลักษณะของบ้าน2ชั้น ทีนี้เราก็จะไปดูวิธีการทำเลยนะครับ คือการทำเราก็จะใช้เหล็กกล่องขนาด1นิ้วหรือว่านิ้วคูณนิ้ว เราก็จะตัดมา2ชิ้นก่อนทำลูกตั้ง ความยาวอยู่ที่ประมาณ15เซนนะครับ ติดหัวท้ายระหว่างปลายหลังคาทั้ง2ด้านก่อน การติดก็ทิ้งดิ่งหาระดับแนวตั้ง ติดยึดเข้ากับปลายจันทันทั้ง2ตัวนะครับ หัวท้าย เมื่อเราทำการติดเสร็จทั้ง2ตัวเราก็จะทำการดึงเชือกเพื่อหาระดับแนวนอนนะครับ เมื่อเราทำการเชื่อมยึดติดแน่นแล้วทีนี้ก็ทำการดึงเชือกนะครับ การดึงเชือกเราก็จะดึง2เส้นบนกับล่าง เพื่อหาระดับแนวตั้งให้เท่ากัน ถ้าเราดึงเส้นเดียวนะครับ ก็อาจจะทำให้ไม้เชิงชายเกิดการเอียงหน้าเอียงหลังก็ได้ เมื่อเราทำการดึงเชือกเสร็จทีนี้ก็จะทำการติดลูกตั้ง การติดลูกตั้งเราก็จะไล่เชื่อมติดกับจันทันนะครับ ปลายจันทันให้อยู่ในระดับเชือกที่เราทำการหาเอาไว้ เมื่อเราทำการติดลูกตั้งเสร็จ เราถึงจะมาติดราวบนกับราวล่างอีกทีหนึ่ง ก็ใช้เหล็กขนาดเท่าเดิมก็คือขนาด1นิ้ว นิ้วคูณนิ้วนั่นแหละครับ สำหรับช่างผู้ดำเนินการของเราก็ทีมงานช่างสวัสดิ์ช่างเหี่ยวพร้อมด้วยผู้ช่วยน้องเจนนะครับ เมื่อเราทำการติดลูกตั้งเสร็จ หลังจากนั้นเราก็จะทำการติดราวบนกับราวล่าง เมื่อติดราวบนกับราวล่างก็จะออกมาเป็นลักษณะของขั้นบันไดลิงนะครับ ถ้าเรามีการเสริมช่วงกลางความห่างอยู่ที่ประมาณ50เซนตัวนี้ยิ่งถี่ก็ยิ่งแข็งแรงนะครับ เราก็จะไปฟังเสียงช่างสวัสดิ์สักนิดหนึ่งนะครับ
หาก็ได้ครับ ตามจากช่องกระเบื้องประมาณสิอยู่25พอดีครับ
โอ้ครับ 25
ครับ25
แผ่นนี้ตัวนี้เท่าไหร่ครับนี่ขนาดในแผ่น
แป้นนี่ 20ครับ
โอ้
ปกติแล้วทุกอินวันมันก็อยู่25ครับ
ครับต้องขอบคุณช่างสวัสดิ์สำหรับข้อมูลดีๆนะครับ ช่างสวัสดิ์บอกว่าทำโครงสร้างบันไดลิงเสร็จนะครับ ก็อยู่ที่ประมาณ 20 เซนถ้าติดไม้เชิงชายก็จะลงมาอยู่ที่ประมาณ 25 เซนเผื่องานฝ้ารอบนอกด้วยนะครับ
แม่นอยู่แม่นไผจะไปขึ้นซอยเขา
เมื่อโครงสร้างบันไดลิงเสร็จหลังจากนั้นเราก็จะทำการติดไม้เชิงชาย ไม้เชิงชายที่เราจะทำการติดก็เป็นไม้สังเคราะห์เป็นพวกไฟเบอร์ซีเมนต์ก็จะมีคุณสมบัติทนแดดทนฝนอายุใช้งานก็นาน ก็จะเป็นลักษณะของหน้า 8 หน้า 8 ตัวนี้ก็คือขนาด 8 นิ้วความยาว 4 เมตร ความหนาก็อยู่ที่ประมาณ 16 มิลลิเมตร ปกติหน้า 8 เขาก็จะใช้ควบคู่กับหน้า 6 แต่สำหรับช่างสวัสดิ์ตัวนี้ก็จะใช้ควบคู่กับหน้า 4 นะครับ สำหรับการยิงไม้เชิงชายหน้า 8 เราก็ยิงราวล่างของโครงสร้างบันไดลิง แล้วก็หน้า 4 ตัวนี้นะครับ เราก็ยิงราวบนของโครงสร้างบันไดลิง สำหรับโครงสร้างของบันไดลิงตัวนี้นะครับราวบนกับราวล่างก็จะเป็นตัวบังคับไม้เชิงชาย ให้เป็นลักษณะตรงไม่เกิดการบิดเบี้ยวงอ งานก็จะออกมาสวย ไม้เชิงชายขนาด 4 นิ้วด้านบนตัวนี้ ส่วนมากช่างเขาก็จะเรียกว่าเป็นบัวบน เมื่อเราทำการติดไม้เชิงชายเสร็จทีนี้ด้านในเราก็จะทำการติดที่กันนกกระจอกด้วยนะครับ สำหรับงานติดไม้เชิงชายตัวนี้นะครับ ถือว่าเป็นส่วนประกอบหลักอย่างหนึ่งของหลังคา และก็จะยึดแนวของปลายจันทันไว้ด้วยกันเพื่อไม่ให้เกิดการบิดโก่งนั่นเอง หน้าที่หลักของไม้เชิงชายตัวนี้ก็คือนะครับ ช่วยให้หลังคาดูเป็นระเบียบเรียบร้อย ถึงจะเป็นชิ้นส่วนเล็กๆ แต่ก็ช่วยให้ภาพรวมของบ้านโดดเด่น ดูสะดุดตามากยิ่งขึ้นนะครับ สำหรับข้อดีนะครับ ช่วยป้องกันโครงสร้างจากแสงแดดลมฝนได้อีกทางหนึ่ง แล้วก็ปกป้องส่วนของจันทันไม่ให้เกิดการผุกร่อนอีกด้วย ช่วยป้องกันพวกนกแล้วก็สัตว์อื่น ที่จะเข้าไปทำรังใต้หลังคา ตัวนี้ก็ถือว่าเป็นข้อดีนะครับ วันนี้ต้องขอขอบคุณทีมงานช่างสวัสดิ์อีกครั้งหนึ่ง วันนี้เราก็จะต้องขอลาไปก่อนสวัสดี